สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่อง ZuuZaa TV วันนี้น้องฟุตเราวันที่เจ็ดนะคะ ที่ วี เก้า ปั๊มแท็ก
หกหกวันที่หก
วันที่เจ็ดค่ะ
จะลองเล่นซับแท็กเอาเลย ไม่กล้าลงอ่ะ
มาพี่ฟุตวันที่เจ็ดแล้ว วันนี้พี่ฟุตจะวนได้กี่รอบคะแบบปั๊ม ปั๊มแรงได้กี่รอบ ไป go ปิ้ว โอ้ โอ้โห โอ้โห ตัวปิวเลยพี่ฟุต โอ้โห สุดยอด โค้งสวยมากค่ะ สวยมาก ไปเลย บรรยากาศของที่นี่ในยามเย็นนะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ หกโมงสามสิบสี่ เวลานี้นะคะ หกโมงสามสิบสี่ อ๋อไม่เห็นละ ก็จะมีสนามใหญ่กับสนามเบสิกนะคะ สนามใหญ่กับสนามเบสิก วิวสวยงามมาก นี่ สองรอบใช่ไหมคะ โอเค อ่า จอดที่รอบสองเหรอคะ ไม่ถึงสามแล้วลูก โอเค ขอบคุณพี่ฟุตนะคะ บ๊ายบายค่ะ
แค่นี้แหละค่ะ
บ๊ายบายค่ะ กุ้งกุ้ง
ไม่น่าเชื่อว่าจะมาจะไม่หยุดเลย